ATAS แผนภูมิคริปโตมืออาชีพ คุณสามารถเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาด cryptocurrency ATAS คือระบบที่มีประสิทธิภาพ และแผนภูมิมืออาชีพจะช่วยให้คุณเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในตลาดคริปโต แม้แต่ผู้เริ่มใช้ก็สามารถใช้งานได้ บริการของ ATAS แผนภูมิ หก วิธีที่แตกต่างในการสร้างแผนภูมิ รวมถึงแผนภูมิแบบคลัสเตอร์ และแบบโปรไฟล์ทั้งหมด ยี่สิบห้า ฟุตเพรนท์ สมาร์ทเทรด สมาร์ทเทรดเพนส์ เป็นระบบการกรองและการรวมธุรกรรมในตลาดเงินดิจิทัล ซึ่งจะช่วยให้คุณมีโอกาสหานักเทรดใหญ่ที่แท้จริง การเทรด การจัดการการค้า และการซื้อขายตำแหน่งที่สะดวกสบายโดยแผนภูมิ ชาร์ตเทรดเดอร์ หรือโดยดอมการซื้อขาย สมาร์ทดอม สมาร์ทดอม ทำให้สามารถวิเคราะห์สภาพคล่องในการแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัล และค้นหาออเดอร์ของนักเทรดสำคัญ ดาวน์โหลดและติดตั้ง ATAS เพื่อรับประโยชน์ทั้งหมด ใช้ได้แพลตฟอร์มนี้ สิบสี่ วันฟรี คุณจะสามารถเข้าถึงฟังก์ชันทั้งหมดและดูว่าคุณสามารถการเทรดคริปโตได้ดีขึ้นและมีกำไรมากขึ้น ข้อเสนอของ ATAS Order Flow คืออะไร นี่คือระบบการวิเคราะห์และเป็นมืออาชีพสำหรับการซื้อขายในตลาดเหรียญดิจิทัล แพลตฟอร์มดังกล่าวออกแบบมาเพื่อวิเคราะห์กิจกรรมของอัลกอริทึม เอช เอฟ ที High Frequency The Flow Time หรือ Series ข้อมูล Data to Depth of Market หรือ ดอม ระบบ ATAS ประมวลผลข้อมูลนี้จากนั้นและทำให้สำหรับคุณเห็นชัดเจน โดยแผนภูมิ มีการตั้งค่าที่ยืดหยุ่นและตัวเลือกการกรองที่ดี ความสามารถในการวิเคราะห์ ATAS ให้ข้อมูลที่ครบถ้วนเกี่ยวกับตลาด cryptocurrency สิ่งนี้จะช่วยคุณให้เข้าใจได้ดีขึ้นว่าราคาจะไปที่ใด และปรับปรุงผลการเทรดของคุณ ข้อดีของ ATAS The Flow การเทรด เครื่องมือ ATAS ที่ไม่เหมือนใคร ช่วยให้คุณเห็นตลาดคริปโตได้ดีขึ้น เข้าใจได้ดีขึ้น และหารายได้ดีขึ้น นักพัฒนาของ ATAS ทุกคนเป็นนักเทรดมืออาชีพที่มีประสบการณ์อย่างมากในการเทรดหุ้นการเทรด ฟอเร็กซ์ และการเทรดเหรียญดิจิทัล ประสบการณ์ซื้อขายจนถึง ยี่สิบหก ปี ระบบ ATAS สำหรับการซื้อขายเงินดิจิทัลถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของการปฏิบัติและความรู้ในสิ่งที่จำเป็นในการเทรดที่ประสบความสำเร็จ แพลตฟอร์มได้รับการปรับปรุงตลอดเวลาและออกเครื่องมือใหม่ๆ ทุกอย่างทำเพื่อลูกค้านักเทรด ถ้าคุณมีคำถามและปัญหาคุณสามารถติดต่อฝ่ายบริการสนับสนุน ซึ่งจะติดต่อคุณเสมอและจะช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีใช้แพลตฟอร์มนี้คุณสามารถค้นหาได้ในรีวิว ATAS ดาวน์โหลดและติดตั้ง ATAS เพื่อรับประโยชน์ทั้งหมด ใช้ได้แพลตฟอร์มนี้ สิบสี่ วันฟรี คุณสามารถเข้าถึงฟังก์ชันทั้งหมด และดูว่าคุณสามารถการเทรดคริปโตได้ดีขึ้นและมีกำไรมากขึ้น ขอบคุณนะคะที่คุณดูวิดีโอนี้ กดแชร์ กดถูกใจ และกดติดตามที่ Channel ของ BotCryptoTrade นะคะ ขอบคุณค่ะ